สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่แนวทางลาวพัฒนา ตามของงวดวันจันทร์ที่ 22 กันต่อนะครับ ส่วนแนวทางในงวดของวันศุกร์นะครับ ทั้งชุดเลขเด่นชุดวินนะครับ ก็หลุดไปทั้ง 2 ชุดนะครับ ก็ทำให้ในงวดของวันจันทร์นี้นะครับ ก็จะปรับเป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรเก่าเดินดีมาหลายงวดนะครับ ก็มาหลุด 2 งวดซ้อนนะครับ วันพุธกับวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ในงวดของวันจันทร์นี้นะครับ ก็ปรับแนวทางสูตรใหม่ทั้งเลขเด่น ชุดเลขเด่นนะครับ ก็จะปรับเป็นสูตรใหม่นะครับ ก็ปรับสูตรใหม่สู้นะครับ กับแนวทางตัวเลขที่เปลี่ยนไปนะครับ ในงวดของวันศุกร์นะครับ ชุดวินหลุดนะครับ ก็มาเข้าที่ชุดอีกชุดหนึ่งนะครับ เข้าที่ 64 ชุดที่เราไม่ได้ตามนะครับ ชุดนี้ก็เข้ามาเป็นงวดที่ 2 นะครับ ชุดวินหลุดมา 2 งวดนะครับ ก็กลับมาเข้าที่ชุดอีกชุดหนึ่ง ชุดที่เรายังไม่ตามนะครับ ชุดนี้เริ่มเข้าเป็นงวดแรกนะครับ ชุดนี้ ชุดวินเริ่มหลุดนะครับ ก็มาเข้าที่ชุดนี้ เข้ามา 2 งวดติดนะครับ ในงวดของวันจันทร์นี้นะครับ ก็มาตามสูตรใหม่กันต่อนะครับ มาดูแนวทางเลขเด่นพร้อมกับสูตรคำนวณในงวดของวันที่ 22 นี้กันเลยนะครับ คัดสูตรที่เดินดีในงวดที่ผ่านมานะครับนำมาวางให้สัก 3 สูตรนะครับ สูตรแรกนะครับ เด่น 2 ตัวบนล่างนะครับ ในงวดวันที่ 12 ได้ 3 กับ 4 มาที่เด่น 4 นะครับ จับคู่ได้ 6 4 4 6 ในงวดวันที่ 15 นะครับ ได้เด่น 9 กับเด่น 0 จับคู่ได้ 99 นะครับ ในงวดวันที่ 17 ได้เด่น 3 กับเด่น 4 จับคู่ได้ 3003 นะครับ มาดูในงวดของวันจันทร์ที่ 22 นี้กันนะครับ ในงวดนี้ได้ที่เด่น 0 กับเด่น 1 นะครับ วิธีคำนวณสูตรนะครับ หลักแสน 1 ครั้ง หลักหมื่น 2 ครั้ง หลักร้อย 1 ครั้ง หลักสิบ 1 ครั้ง หลักหน่วย 1 ครั้ง บวก 3 นะครับ 6 บวก 6 ได้ 12 บวก 6 ได้ 18 18 บวก 6 ได้ 14 14 บวก 3 ได้ 17 17 บวก 3 ได้ 20 นะครับ ในงวดนี้ได้ที่เด่น 0 นะครับ นับเพิ่มไป 1 แต้มได้ 0 กับ 1 นะครับ ชุดประกบนะครับ หลักหมื่นบวก 3 นะครับ 890 ในงวดวันที่ 22 นะครับ 22 เดือน 12 จับคู่ก็จะได้ 08 09 00 18 19 10 นะครับ มาดูสูตรคำนวณเลขเด่นสูตรที่ 2 นะครับ ในงวดวันที่ 15 ได้เด่น 0 ชุดประกบก็ได้ 0440 นะครับ เข้าไปที่ 40 ในงวดวันที่ 15 นะครับ ได้เด่น 3 ตัวเดียว ชุดประกบ 0 กับ 3 เข้าไปที่ 30 ในงวดวันที่ 17 ได้เด่น 6 ตัวเดียวนะครับ ชุดประกบมี 1 กับ 4 เข้าไปที่ 64 46 นะครับ เข้าตัวกลับ ในงวดของวันที่ 22 นี้นะครับ หลักหมื่น 1 ครั้ง หลักร้อย 2 ครั้ง หลักหน่วย 1 ครั้ง 6 บวก 12 ได้ 18 18 บวก 3 ได้ 21 นะครับ เด่นตัวเดียวในงวดนี้ได้ที่เลข 1 นะครับ ชุดประกบนะครับ หลักร้อยบวกหลักสิบบวก 2 6 บวก 0 ได้ 6 บวก 2 ได้ 8 บวก 3 ได้ 1 ชุดประกบสูตรที่ 2 นะครับ 18 11 นะครับ มาดูแนวทางสูตรที่ 3 นะครับ หลักแสนบวกหลักหน่วยบวก 2 นะครับ 8 บวก 0 บวก 2 ได้ 10 นะครับ ในงวดนี้ได้เด่น 0 ก็มาที่ 30 นะครับ ชุดประกบมี 2 กับ 3 เข้าไปที่ 0 30 งวดนี้ได้เด่น 6 ชุดประกบมี 4 กับ 5 เข้าไปที่ 64 นะครับ มาดูแนวทางของงวดวันจันทร์ที่ 22 นะครับ หลักแสน 1 ครั้งบวกหลักหน่วยบวก 2 6 บวก 3 ได้ 9 บวก 2 9 บวก 2 ได้ 11 นะครับ สูตรนี้ก็มาที่เด่น 1 นะครับ ส่วนชุดประกบนะครับ หลักแสน 1 ครั้งบวกหลักสิบ 1 ครั้ง 6 บวก 0 ได้ 6 นับเพิ่มไปอีก 1 ได้ 7 นะครับ สูตรที่ 3 ชุดประกบก็จะได้ที่ 16 กับ 17 67 แนวทางที่จะวางให้ในวันนี้นะครับ ส่วนหนึ่งก็จะนำมาจาก 3 ชุดนี้นะครับ แนวทางสูตรคำนวณทั้ง 3 ชุดนี้ ไปดูที่แนวทางในชุดวางต่อเลยนะครับ แนวทางเลขเด่นในงวดของวันจันทร์ที่ 22 นะครับนำเด่น 3 ตัว 2 สูตรนะครับ มาวางให้เป็นแนวทางนะครับ เด่นสูตรแรก 8 9 0 เด่นสูตรที่ 2 0 1 2 มาดูแนวทางชุดวางในงวดของวันจันทร์นี้กันเลยนะครับ ในงวดนี้วางเด่นไปที่เด่น 1 กับเด่น 2 นะครับ เด่น 1 จับคู่ไปที่ 10 81 71 นะครับ พอคัดมาจากสูตรเด่นชุดนี้นะครับ ส่วนเด่น 2 นะครับ เด่น 2 ก็วางไปที่ 72 กับ 32 นะครับ 72 ก็นำมาจากชุดนี้นะครับ ชุดที่เข้า 64 ในงวดที่แล้วนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ 30 นะครับ เข้ามา 2 งวดนะครับ ชุดนี้ ในงวดนี้ก็ได้มาที่ชุดเต็มชุดนี้นะครับ คัดมาวางเป็นแนวทางให้ก็คือ 72 นะครับ ได้มาครบแล้วนะครับ แนวทางลาวพัฒนาของงวดวันจันทร์ที่ 22 นะครับ ครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาในงวดของวันจันทร์ที่ 22 นี้นะครับ ก็นำมาวางให้น้อยคู่ลงนะครับ วัดกันไปเลยนะครับ เข้าก็เข้านะครับ หลุดก็หลุดนะครับ วางเด่นไปที่เด่น 1 กับเด่น 2 นะครับ เจาะไปที่ 10 81 71 72 32 กันไปที่ 90 กับ 37 นะครับ ในงวดนี้ก็นำมาวางเป็นแนวทางให้น้อยคู่ลงนะครับ ก็วัดใจกันไปเลยนะครับ เข้าก็เข้านะครับ หลุดก็คือหลุด จะตามดูก่อนก็ได้นะครับ ตามดูไว้ก่อนนะครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาของงวดวันจันทร์นี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ